ผมมาแถวมหาชัยฮะได้ข่าวว่าแถวนี้ก็มาตายเอาดับหน้าเลยแล้วกันเฮ้ยวัดเจดมันมีนี่นี่ว่าลอดช่องป่ะตามหาลอดช่องวัดเจด original ของแท้เพราะเรามาที่วัดเจดนะถามหลวงพี่หน่อยว่าลอดช่องวัดเจดอยู่กุฏิไหนฮะในกุฏิไม่มีลอดช่อง
ไม่มีครับผมผมจะเอาว่าเดี๋ยวไปซื้อให้
โอ้ย
เอาว่า
ใช้พระถึงแล้ว
ตรงนั้นศาลา
ไม่ใช่
อะไรอีก
ลอดช่อง ลอดช่อง
เวจจี้ไฟเบอร์จากผัก สามสิบ ชนิด ดื่มง่ายไม่เหม็นเขียว เราอยากให้คุณหลับสนิทตลอดคืน Good Night
หอยโหยหิววันนี้นะฮะผมมาแถวมหาชัยฮะได้ข่าวว่าแถวนี้ก็มาตายเอาดับหน้าเลยแล้วกัน <laughs> มาหาของกินแถวนี้กันไปเลย
มหาชัยมีสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ก็คือ
อะไร
วัดเจษ
ฮะ
วัดเจษ
วัดเจดเฮ้ยวัดเจดมันมีนี่นี่ว่าลอดช่องป่ะ
ถูกต้อง
เฮ้ย สงสัยมานานแล้วเออวัดเจดมันมันขายขายลอดช่องเลยเหรอในวัดเนี่ยนะอันนี้ใช่ไหมวัดเจด
ตรงไป
เฮ้ยอยู่
จุดหมายของคุณอยู่ด้านหน้า
เออ วัดเจดใช่ไหมเข้าเข้าไปถามเขาหน่อยได้ไหมอยากกินอยากกินอันนี้ป่ะ มาถึงวัดเจดทั้งทีต้องมาหาลอดช่องกันสักหน่อยนี่ไงก็จอดกันแถวนี้มาถึงวัดเจดเอางี้เรามาตามตามหาลอดช่อง วัดเจด original ของแท้เพราะเรามาที่วัดเจดนะ เอาละครับตอนนี้เราถึงวัดเจดแล้ววัดเจดวัดเจดเพราะฉะนั้นเราจะมาตามหาลอดช่องกันมาถึงนี่ทั้งทีถามหาแล้วก็ได้กินมาตลอดแล้วไม่รู้ว่ามัน original มันอยู่อยู่ที่นี่จริงใช่ไหม
ใช่
วัดเจดใช่ไหม
ใช่จ้า
อ่ะถ้าอย่างนั้นไปถามเขาดูว่าจะหากินได้ตรงไหนถามหลวงพี่หน่อยว่าลอดช่องวัดเจดอยู่กุฏิไหนฮะ
เจตรงร้านค้าไง
เอ้า แล้ว ในกุฏิไม่มีลอดช่อง
ไม่มีครับผม
ไม่มีเหรอฮะ
ไม่มีผมจะเอาว่าเดี๋ยวไปซื้อให้
โอ้ย
เอาว่า
ใช้พระ เออไม่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเขาบอกว่าไม่ได้อยู่ในวัดครับเราไม่ได้เลี้ยวเลี้ยวซ้ายใช่ไหมเสน่ห์ของลอดช่องวัดเจดอย่างหนึ่งคือความกะทิเขาหอมมากแล้วก็เส้นนุ่มมาก เฮ้ยถึงแล้วเหรอตรงนี้เลยเหรอถึงแล้ว
ตรงนั้นศาลา
ไม่ใช่
อะไรอีก
ลอดช่อง
ใช่จริงๆหรอ
ลอดช่องถึงแล้วลอดช่อง
คนละช่อง
ลอดช่องแล้วไงนี่ลอดช่องแล้วไง
ไม่ใช่ช่องนั้น
ไม่ช่องนั้นเหรอ ไม่ได้ใช่ไหมลอดช่องอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ยอันนี้โรงงานเลยเหรอ เฮ้ย บ้าแล้ว นี่แหละลอดช่องวัดเจษนะฮะนี่ครัวคุณต่อยก็ก็ก็ไปออกมาแล้วนะฮะเฮ้ยไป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 พี่จ๋า
นะคะ อ๋อสวัสดีค่ะ
เจ้าของ เจ้าของ สวัสดีฮะ เจ้าอ๋อคนไหนฮะไม่คนนู้นเหรอเอ้ยขอโทษนะโอ้โหราศีจับมากเนี่ยราศีจับ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่เจ้าของใช่ไหมพี่เจ้าของสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เจ้าของพี่ชื่ออะไรฮะโทษที
พี่จุ๋มค่ะ
พี่จุ๋มเหรอ
ค่ะ
ทำลอดช่องวัดเจษมาตั้งแต่อายุอะไร
อ๋อ จริง ๆ เอ่อ รุ่น รุ่นคุณพ่อคุณแม่สามีทำมาก่อนค่ะ พี่จุ๋มเพิ่งจะมาบุกเบิกช่วงหลัง
อ๋อ แล้วนี่เป็นเป็นรุ่น
รุ่นลูกค่ะ
รุ่นลูกทำนะฮะเผอิญใช่ไหมลอดช่องเรามียี่ห้อก่อนไหมวัดเจษเลยไหม
ค่ะค่ะ อ๋อก็คือว่าน่าจะ
ลอดช่องวัดเจษ
น่าจะคำพูดของ เอ่อ บุคคลที่เขามาซื้อค่ะ อ่าชาวบ้านน่ะค่ะว่า
อืม
เฮ้ย จะไปกิน ไปซื้อลอดช่องที่วัดเจษ
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นน่ะค่ะ เพราะว่าเราขายอยู่ถนนนี้เอ่อ
ครับ
เข็นขายอะค่ะ แม่เข็นขาย
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
เอ่อ ติดปากเป็นลอดช่องวัดเจษ
ไม่ใช่มีเป็นยี่ห้ออื่นมาก่อนไม่ใช่ก็คือลอดช่องธรรมดานี่แหละแต่ถ้าซื้อก็ต้องมาซื้อวัดเจษ
อ๋อไม่มี จ้ะๆๆใช่ค่ะ ใช่
วันนี้ผมมาถึงนี่เขาเรียกโรงงานเลยป่ะพี่
ที่ผลิตค่ะ ค่ะ เอ่อ อุตสาหกรรมครัวเรือน ย ขนาดย่อมค่ะ ไม่ถึงโรงงาน <chuckles>
ไม่ถึงถึงโรงงานเป็นอุตสาหกรรมแบบครัวเรือนก็มีน้องๆทำอย่างนี้
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ผลิตวันวันหนึ่งเยอะไหม
คือ อ่า ถ้าเป็นเปรียบเทียบกับสมัยก่อนกับยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะน้อยลง เนื่องจากว่าวุถุวัตถุดิบอะค่ะ
อืม อ่า
ที่มันเป็นจากธรรมชาติ คือมีแค่ไหนทำตามที่วัตถุดิบมี
เสน่ห์ของลอดช่องวัดเจษคือน้ำกะทิที่แบบ
ค่ะๆจากน้ำดอกมะพร้าวเนี่ยแหละค่ะ
มันทำไมมันหอมมันเป็นสูตร มันเป็นสูตรลับหรือเปล่าหรือว่ามันมันมันมีส่วนลับๆไหมจริงๆก็ทำตามที่มันเป็นอยู่
ไม่ ไม่ไม่มีค่ะไม่มี ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรลับเลยค่ะ ก็คือน้ำตาลมะพร้าวที่เราซื้อมาเนี่ยแหละค่ะ
เส้นล่ะเขาเรียกเส้นป่ะโทษทีเขาเรียกเส้นนะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะ เส้นค่ะเส้นก็ไม่มีอะไรค่ะ แป้งข้าวเจ้า ส่วนผสมสัดส่วนปกติ กวนปกติอะค่ะ ก็คือตั้งแต่สมัยไหนก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่อร่อยไม่ปกติฮะมีมีเศษเศษเหลือๆไหม
มีค่ะ มี
มีอยากชิมต่อหน้าเจ้าของแล้วก็บอกเลยว่า อร่อยขนาดไหน
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
นะ
เดี๋ยวจัดให้นะคะค่ะ
มา
<chuckles>
ถือว่าไม่มีใครนะฮะที่จะได้กินกับเจ้าของจริงๆนะนะเจ้าของลอดช่องวัดเจษแหมมันมีสูตรอะไรไหมใส่ต้องใส่ประมาณนี้จะดี
<chuckles> ใช่ค่ะ เวเอ่อเวลา เวลาใส่ลงไป น้ำกะทิลงไปนะคะ ช่วยตี ๆ ๆ ๆ ให้เขาแบบว่าเอ่อ
ตีให้ตีให้เข้า
ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อ ความหอม
ไม่ได้ใส่เยอะกว่านี้ใช่ไหมฮะ
แล้วแต่คนชอบความหวาน เดี๋ยวคุณหอยลองทานดูนะคะว่าหวานไหม
อ๋อ แล้วนั่นคือ
ส่วนอันนี้เป็นข้าวเม่าที่เราคั่ว เอ่อคั่วนะคะ
เฮ้ย ไม่เคยมี
การ ค่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบมันก็คือคอร์นเฟลกที่เราจะใส่ลงไปในนี้ค่ะ แต่มันเป็นข้าวเม่านะคะ
อืม
มันจะเป็นท็อปปิงอย่างหนึ่งที่รู้สึกโบราณมาก เดี๋ยวคุณหอยลอง
ไม่ไม่เคยผม ตอนที่เป็นออรินี่นี่พี่ขายไป
นานแล้วค่ะ ทำมานานแล้วค่ะ แต่แต่ลูกค้าจะไม่ค่อยได้ทานหรอกค่ะ
เหรอ
เพราะว่าเราจะให้เฉพาะลูกค้าที่
โอ้
เอ่อ จะซื้อแบบถ้วยแบบนี้นะคะ
จริงๆแล้วขายแบบนี้นะฮะบอกได้เลยเก้าโมงเช้าก็หมดแล้ว
<chuckles>
นะฮะมันมันมันมีน้อยทำน้อยไม่ได้
หมดตั้งแต่วันก่อน ๆ ถัดมา แต่คือมาแต่ไม่ไม่ไม่จะค่ะค่ะ
อ๋อคือจองไว้หมดแล้วอุ้ยไม่เคยกินแบบนี้เลยนะฮะ
ลองทานดูค่ะ ลองทาน
นี่ฮะลอดช่องวัดเจษ original มีข้าวเม่าด้วย ข้าวเม่าอร่อยอ่ะ
หาทานยากนะคะจะไม่ค่อยมีที่ไหน
ไม่ค่อยมีนะขอขออีกคำขออีกคำ ต้องมีข้าวเม่าด้วยบอกได้เลย อร่อย อร่อยจริงๆอ่ะอร่อยมากพี่คืออย่าใส่เยอะกว่านี้ผมว่าผมว่า
ค่ะ กำลังดี
พอที่พี่ใส่ไปเต็มเป็นถุงเป็นชุดอย่างเงี้ยใส่แค่นั้น
ใช่ ค่ะ
แล้วมันจะพอดี
พอดีค่ะ
อู้แต่หาไม่ไม่เคยกินเลยไอ้ที่มีมีข้าวเม่า พี่เดี๋ยวผมซื้อกลับ เดี๋ยวซื้อกลับที่นี่ซื้อได้ไหม
ค่ะไม่มีราคาหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอนี่ผมมาเช้ามากแล้วนะ
หมดแล้วค่ะ หมดตั้งแต่ตีห้าจ้ะ
ผมมาตีสี่ครึ่ง
ไม่มีราคา ก็คือ
ผมมาตีสองอะ ก็ไม่มีแล้วผมทำไงอะถ้าผมผมจะมาซื้ออะไม่ส่วนใหญ่คนจะมาซื้อที่นี่ใช่ไหม
อ่า อ่าจริงจริงๆตรงนี้เป็นที่ผลิตนะคะก็แนะนำให้เข้าตลาดที่เอ่อลูกค้ารับไปขายแล้วก็เป็นร้าน
อืม ร้านร้านข้างๆนี่ได้เลย
เป็นร้านนี้ที่ที่มี standby ทั้งวันแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีให้อยู่ถึงทั้งวัน
อ๋อเอ้ยร้านตรงข้ามใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวหมดถ้าสมมุติแบบเราอยากกินแบบ
ค่ะ
original มามาสั่งที่นี่ทำไง
ตอนนี้งดจองไปถึงอีกประมาณ สองสาม ปีข้างหน้าค่ะ
กดจองไปถึงอีกสองสามปีข้างหน้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะกิน ไม่ต้องมาตรงนี้นะ
ค่ะ
ไปแถวเนี้ยมีร้านขายเต็มเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นอัตลักษณ์ของ ของวัดเจษเลยถ้าใครมาแถวนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
<chuckles>
ไม่อยากหยุด ไม่อยากหยุดแล้วเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปซื้อกลับบ้านต่อให้เป็นลอดช่องสิงคโปร์คุณไปกินถึงสิงคโปร์ก็ไม่อร่อยเท่าลอดช่องวัดเจษ อ้าว โอ้ยเฮ้ย อ่ะ หูยจะออกหรือไม่ออกเนี่ย
เครื่องเหรอครับ
ขี้ค่ะ โอ้
วินฟาร์มเวจจี้ผงผัก สามสิบ ชนิด มีไฟเบอร์ถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม ช่วยเพิ่มกากใยในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย รสชาติอร่อย ทานง่าย ช่วยให้ชีวิตประจำวันของคุณง่ายขึ้น วินฟาร์มเวจจี้ครับ
จริงๆแล้วจองที่นี่ไม่ได้มาซื้อที่นี่ไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าจองยอดจองเนี่ยสองถึงสามปีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติสนใจก็ไปร้านนั้นเลยนะฮะใกล้ๆกันเลยไปไป นี่ร้านติดกันเลยติดเดินมาเยื้องมันนิดเดียววัดเจษตำนานขนมไทยนี่ถ้าจะมาซื้อนะมาซื้อกลับบ้านนะต้องมาซื้อที่นี่นะฮะมีมีหลายอย่างมากเลยพี่จ๋ามีอะไรบ้างที่นี่มีอะไรบ้างนอกจากเอ่อลอดช่องวัดเจษพร้อมทานแล้วมีอะไรอีกบ้างไหมฮะ
ก็จะมีเป็นนมสดลูกตาลค่ะ
ครับ
มีเฉาก๊วยในน้ำหล่อหางกล้วยอันนี้เราทำเองค่ะ
โอ้โหอันนี้ทำเองอร่อยเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เต้าหวยมะพร้าวอ่อนอันนี้เราก็ทำเองค่ะ ไอติมกะทิสดไอติมเผือกค่ะ แล้วก็จะมีสลิมกับทับทิมค่ะ
นี่ ทับทิมกรอบนี่ นะฮะทับทิมกรอบวัดเจษเกี่ยวไหม <laughs> ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่เหมือนกัน
สลิมวัดเจษ
ทำเหมือนกัน
อร่อยต้องวัดเจษนะฮะขนมไทยนะฮะนี่ซื้อกลับได้เลยนะฮะเปิด
แล้วก็จะมีเป็นแบบพร้อม
ไหนไหน
พร้อมดื่มค่ะ อันนี้ก็จะขายดีมากขวดละยี่สิบบาท
อุ้ย ยี่สิบบาทเหรอผมดื่มมันตรงนี้เลยดีกว่า
ใช่
นี่ ลอดช่องพร้อมดื่ม อร่อยโอ้โหอร่อยมากแล้วอย่างนี้เอ่อเปิดกี่โมงปิดกี่โมงฮะ
อ่าที่ร้านตรงนี้จะเปิดแปดโมงจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ แต่ว่าลูกค้าจะต้องมาเร็วหน่อย
ครับ
ถ้าจะต้องการมาซื้อลอดช่องเป็นชุดอะค่ะ
อืม
ที่เราจะขายดีจะเป็นลอดช่องเป็นชุด
ครับ
ก็คือประมาณเที่ยงไม่เกินบ่ายก็จะหมดแล้วค่ะ
ผมว่ามันเป็นเป็นขนมไทยประวัติศาสตร์ว่ะผมว่าไม่ต้องระดับโลกเพราะว่าไอ้อย่างเงี้ยดูดิ ขนาดแบบอ่ะคุณเราไม่ได้ตั้งใจแบบขายเยอะขายเยอะให้ทุกคนได้กินให้ทุกคนได้กิน
ใช่ใช่ ใช่
โอ้โหนี่คือลอดช่องวัดเจษครับ เอามาสิบ
อ่าเดี๋ยวดูของก่อนนะคะว่าพอหรือเปล่า
เอาโอเคจบแล้วผมผมจบแล้วผมผมน่าจะไม่ได้
ได้ค่ะได้เดี๋ยวหนูดูให้
เออเออเออมากันได้ที่ร้านนี้นะฮะร้านบ้านลอดช่องไทยวัดเจษ อร่อย
ค่ะอร่อยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้มาเยอะเลย แบบเมื่อกี้ดีใจนะพี่เขาก็ซิบบอกว่านี่มีคนมาขอถ่ายเขาไม่ให้ค่อยให้ถ่ายนะแต่เราถือว่าเราได้รับเกียรติอย่างสูงมากเลยนะครับ มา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 ได้ของกลับแล้วเดี๋ยวเอา <laughs> จะจะเรียกได้ว่าเดี๋ยวเขาเรียกให้ให้ค่าถามทางให้เดี๋ยวจะไปถวายพระด้วย ขอถวายหน่อยได้ไหมครับขอถวายครับขอบคุณครับ ไป อะไรนะท่าน ท่านอะไรนะ น้ำแข็ง น้ำแข็งหรือน้ำแข็ง ท่านท่านโทรสั่งนะ ท่านโทรสั่งนะ ขอโทษจริงๆครับ โอ้หมดแล้วฮะน้ำแข็งก็ เจอ แม่ที่นั่งร่มรื่นสำหรับ นั่งรับประทานเยี่ยมเลยโอ้โหบรรยากาศดีมากนะฮะวัดเจษเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยผมว่านะตรงนี้เลยดีกว่าโอ้บรรยากาศดี บรรยากาศดีบรรยากาศดีวันนี้โชคดีเหลือเกินนะครับที่ได้กินลอดช่องวัดเจษแต่ถ้าสมมุติจะให้ครบสูตรจริงๆก็ต้องกินลอดช่องในวัดเจษครับวันนี้ครบสูตรจริงๆนะครับอย่าลืมกด subscribe และ notification ด้วยแล้วลืมอย่าลืมกดเข้าเมาด้วยนะครับผมเพราะผมชอบเหลือเกินวันนี้ไปแล้วครับกับหอยโหยหิว